เอ็มพีที่กระดานปักเอ็มพีประตูบ้านใหญ่ เอ็มพีที่รั้วใหญ่แล้วก็ปักเอ็มพีที่กระดาน
มันยิงกูแม่น
ไอออนลงไปวาง
หัวหัว
ออนออนลงไปวางออน
ไม่ทำไมเราเข้าบ้านแล้ว
เฮ้ยกูให้ออนลงไปวางแล้วไอออนลงวางเลยออน
ไอเจแล้วมาบ้านเจ
ออนวางออนออนวาง โอ้ยเฮียออน มึงทำไมวางกูล่วงวะ
แดงอย่าปักนะมันไม่มีนาโนนะว่ามึงได้จะได้เปรียบ
มาหน้าบ้านมาเล่นแล้ว
เฮ้ยมาหน่อยดิ
เบอร์หน่อยเบอร์หน่อยเบอร์หน่อย
เบอร์หน่อยเบอร์หน่อยเบอร์หน่อย
มาไวๆนะไอ้เหี้ยอย่ามึนนะ
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยมาโอ้ยเฮีย
มันต้องหลังบ้าน
มันปักอีพีใส่กูไอ้เฮียออนไอ้เฮียเอ้ย
มาหน่อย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 เพื่อน
มึงรีบมา
ไอ้ไอ้ไอ้ไปเลยไปก่อนเลยเดี๋ยวไปไอ้ลิวไอ้แบงค์ไปก่อนเลยแบงค์
เอาแปดตัวหลังบ้านตัวนึงเอาแปด
ไปเคลียร์ตัวหลังบ้านก่อนนะปะคนนึงลงไปเคลียร์ตัวหลังบ้าน
ตัวนึงมามาซ้ำให้หน่อยมาซ้ำให้หน่อย
สามสี่นะสามสี่นั่งสอง
มันตายสองมันตายสองมันตายสอง
ซ้ำให้หน่อยกดให้กดให้
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
เพื่อนหน่อย
เฮ้ยออนตาย
เล่นเหมือนเดิมเล่นรักเพื่อนหน่อย
เฮ้ยรีบมา
ด้วยนาโนแตก
เฮ้ยรีบมารีบมา
บึ้งกบบึ้งกบบึ้งกบ
รีบมาหน่อยรีบมาหน่อย
กลางของไฟกลางของไฟกลาง
ไอ้นี่มึงชนะด้วย
เดียวหน่อยจบแล้วเนี่ย
เฮ้ยก่อนมึงชนะมึงรีบมามึงรีบมาไอสัตว์มึงอย่าเพิ่งพูด มึงดึงศพกันด้วยดิไอเหี้ย
หน่อยดึงศพออกมายืนหน่อย
บ้านมีคนแหกคุกยังป้า
ไม่ไม่มึงไปส่ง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 ป้าก่อนเร็ว
ตอนนี้อีพีหน้าบ้านกูปักให้นะสองอัน จะมาเล่นในสองอย่างหลังแตกแล้ว
มีคนมาส่งแล้วพี่
กากไอ้เหี้ย เฮ้ย burn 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 เยอะ burn เยอะ burn เยอะ burn ดิ burn ดิ burn ดิ burn หน่อย burn หน่อย burn หน่อยปืนปืนอย่าลงนะปืนอย่าลงรถปืนอย่าลงรถนะเอ้ยกูพูดผิด
ประมูลสี่ป่ะประมูลสี่ป่ะบัม
เฮ้ยบอลเหลือยี่สิบหกแล้วชุบเพื่อนหน่อย
มาหลังบ้านบ้านมีใครมาหลังบ้าน
หน่อยดึงเพื่อนหน่อย
ชุบโอ้ยยี่สิบห้าชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนไปนี่มึงต้องชนะ
วิ่งไปเล่นในวิ่งไปเล่นดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อน
ไม่ตาย
ไอ้รถวันนี้นั่งสี่
มาเล่นในบ้านมาเล่นในบ้าน
ต้องชนะไปมึงต้องชนะ
ไฟใหญ่อะปืน
เฮ้ยเพื่อนตายข้างหน้าเยอะ
ไปหน้าบ้านตายสองชุบหน่อย
ชุบอยู่พี่ชุบอยู่ชุบอยู่พี่พี่กูเลี้ยงหน่อยนะพี่
เอารถสี่มันเข้า อี พี ดิ
เฮ้ยเอารถออกได้ปะกวางอีพีนะ
เอาดิเอาเอาดิ
พัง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 ตกสี่นะตกสี่
กวางให้กวางให้กวางให้อีกกวางให้อีกลูกนึง
นอนไปเล่นพี่จุ๊บ
มาซ้ำบ้านมาซ้ำบ้านหลัง
นอนไปเล่นนอนไปเล่น
แคนเลยพี่แคนเลยแคนเลยพี่เบลพี่เบลแคนเลยพี่เบลพี่เบลแคนเลย
เล่นหน้าบ้านกับพี่เต้
กลับมากลับมากลับมากวางให้ละ
เร็วเร็ว
มาที่มานะเพื่อนตายในบ้าน
ช่วยเพื่อนก่อน เอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
burn ดิ burn ดิ burn ดิ
ในสมัครบ้านเจียวในสมัครบ้านเจียว
มันจะเอาศพเราเข้าบ้านนะเว้ย
กูสองไอ้สัตว์กูสองไปเลยสองบ้านเลยสองสองบ้านเลย
อย่ามาได้ซ่อมบ้านนะอย่ามาซ่อมบ้าน
เออเออมึงชุบกันก่อนมึงชุบกันก่อนมึงชุบกันก่อน
ไปไฟใหญ่ในบ้านเลยดึงศพมาหน้าบ้านได้ป่ะได้ศพแล้วมาทิ้งหน้าบ้านเลยไปไฟใหญ่ในบ้าน
ไปในบ้านเลยทางนั้น
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยต่อตกเข้าบ้าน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 
เข้ามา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 เข้าไปเลยถ้างั้นลงลงแล้วเข้าไปเลย ลงแล้วลงแล้วเข้าไปในบ้านลงแล้วเข้าไปในบ้าน ลงแล้วเข้าไปในบ้านเลย ลงแล้วเข้าไปในบ้านเลย
ห่วงเล่นอย่าห่วงเล่นอย่าห่วงเล่นนะต้องเข้าบ้านเลย
เข้าไปในบ้าน
เข้ามาในบ้านคนเดียวนะพวกมึงผมเข้ามา
ระวัง อี พี หน่อยวาง อี พี แดงหน่อยวาง อี พี แดงหน่อย
เข้ามาเข้ามา เพื่อนมันตาย
ผมมาบ้านหน่อย
เราสู้หน่อยพี่เราสู้ตาย
เพื่อนหน่อยดิเพื่อนชุบเพื่อนหน่อย
เพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อน
เฮ้ยพี่พี่โจพี่ที่ไว้หลัง
เลยเข้าบ้านเลย
ใช้ชุบอหน่อยใช้ชุบอหน่อย
ซ่อมบ้านแล้วเราเข้าบ้านไม่ได้แล้วตอนนั้น
ต้องเก็บวงนอกนะ
มันซ่อมมาเหรอ
ซ่อมแล้วมันซ่อม
ใช้ชุบอหน่อยเพื่อนใช้ชุบอหน่อย
กูใช้ซีโฟอยู่กูมีลูกเดียว
ไม่ตอนนี้คือศพศพ
เราต้องเราต้องเข้าไปเนาะ
เต็มเลย
ไม่ผมไม่มีพี่
พี่เจขายหน่อยข้างหน้าพี่เจ
เออกูระกูระเบิดให้ข้างหน้าอีกลูกหนึ่งพี่เต พี่เตกูระเบิดข้างหน้าอีกลูกนะสองสองลูกกันนะ ข้างหน้าสองลูกนะพี่เต
เกิดผลในบ้านเกิดผลในบ้านเกิดชุบอต่อในบ้านชุบอต่อ
ชุบอหน่อยชุบ
พีบอลแรกหมดเลยเห็นปะ
เอาเข้าบ้าน
ได้ศพแล้วดึงออกมาข้างนอกได้ศพแล้วดึงออกมาข้างนอกได้ศพแล้วดึงออกมาข้างนอก
อย่านัวอย่านัว
เพื่อนหน่อยเออหนักฟังได้ซื้อ
ฮัลโหลมาเดฟังเกอร์น้องฮัลโหลมาเดฟัง
ชุบอก่อนชุบไอ้ชุบเพื่อน
กูตาย
ตายเพื่อนโอ้
เย็นเย็นเย็นรีเพื่อน
ช่วยจ้าหน่อยช่วยจ้าหน่อย
ไอ้สัตว์มันจะระเบิดแล้วมึงรอมันระเบิดก่อนไอ้เหี้ยไหวไอ้สัตว์โอ้ไอ้เหี้ยนี่มึงเอาชุบทำไมตรงนี้หมดวะอะไรเนี่ย
เอามันเข้าไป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  ชุบอชุบอมันชุบอตายอีกตายอีกมันตายเยอะมันตายเยอะ
อีพีได้ป่ะพี่ด้านนอกวางมั่วไปเลย
ดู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 สวย
เอ้พีเคในบ้านหน่อย
ในบ้านอย่างเดียว
น้ำหน่อยจูล้มอยู่จูตู้หน้าตู้จู
เอาศพไปก่อน
เอาต่อไปดิเอาต่อไปดึงต่อไปอีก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 มันตายเยอะมันตายเยอะมันตายเยอะ
ตัวใครมีผู้หลงกูว่าในไฟอ่ะบีมีป่ะ
ไม่มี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 
มึงไม่ได้เพื่อนมาชุบก่อนไอ้สัตว์ไทยเนี่ยเพื่อน
มีผู้หลงพี่ป่ะ
มีอยู่ในรถพี่
เฮ้ยดันเข้ามาหน่อยดันเข้ามาหน่อยนะดันเข้ามาหน่อยนะ
กูดังเข้ามาแล้วกูดังเข้ามาช่วยแล้วกูดังเข้ามาช่วยแล้ว
เกิดแล้วพี่
มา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 ให้คุณมาคุณ
เข้าเข้ามาเข้ามาเข้ามาดันเข้าไปในบ้าน ดันเข้าไปในบ้านดันเข้าไปในบ้าน
เฮ้ยไอ้ไอ้อออออดี้ลูน่ากูออดี้ลูน่ากูทำดิทำดิเล่นปืนวงนอกให้นะ
มาพี่หันหลังมาพี่หันหลังมาไม่ใช่ไม่ใช่หันหลังมานี่
เฮ้ยชูเพื่อนเยอะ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 
มึงช่วยรีเพื่อนหน่อยมันตายเยอะมากเพื่อนช่วยรีเพื่อนหน่อยสวยมากสวยมากวอเต็มวอเต็มสวยมากวอเต็มวอเต็มวอเต็มสวยมาก
มันตายกันง่ายจังวะไอ้เหี้ยเพื่อนกู
ตายตายอีกตายอีกปิดบ้านปิดบ้านฟังกูปิดบ้าน
ช่วยฟีดเพื่อนในบ้าน
ไอ้สัตว์ทำเหี้ยอะไรของมึงทำเหี้ยอะไรของมึงทำเหี้ยอะไรของมึงทำอะไรกูได้ทำอะไรกูได้ทำอะไรกูได้สัตว์เหี้ยควายทำเหี้ยอะไรกูได้อะไอ้โง่
พี่ดิวพี่ดิว
ชุบเพื่อนดึงศพมาด้านนอกหน่อยชุบเพื่อนดึงศพมาด้านนอก
อยู่พี่อยู่ไฟหน่อย
กระจอกไอ้สัตว์ตายอีกตายอีกตายอีกเอ้ยมึงชุบเพื่อนก่อนเจียวเจียวมึงชุบเพื่อนก่อนเจียวเจียวชุบเพื่อนก่อนเจียวสวยสวยเจียวไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูแก้ให้เจียวเดี๋ยวกูแก้ให้น้องไม่เป็นไรน้อง
กูตายกันง่ายจังวะไอ้เหี้ยแม่งกูชุบแล้วชุบอีกไอ้เหี้ยกูไม่ได้เล่นเลยอะ
แก้ให้เจียวไม่เป็นไร
ตายกันง่ายชิบหายเลยเหี้ยล้มกันแบบโอ้โหไอ้เหี้ยแม่มึงตายกันง่ายจังวะ ตายกันง่ายชิบหายเลยไอ้เหี้ย
แล้วไม่กล้ากูว่าใช่ป่ะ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 ไม่กล้า
ไอ้เหี้ย ตายกันง่ายชิบหายไอ้เหี้ยมึงไม่ดันเข้ามาเล่นกันข้างในวะ
ไอ้นี่ไม่กล้า
ไอ้เหี้ยสั่งตั้งนานแล้วแม่งยังอยู่หน้าประตูอยู่เลยไอ้เหี้ย
ออกมาช่วยออกมาช่วยอย่าเพิ่งด่า
ไอ้สัตว์ แม่งเสีย timing อะดิแม่งไอ้เหี้ยระเบิดก็ระเบิดแล้วมันน่าดันเข้ามาเล่นพร้อมกันเว้ย หน้าบ้านแม่งก็ ตายกันง่ายชิบหายเลยคุย หน้าประตูบ้านมันที่ระเบิดอะแม่งตายกันเป็นผักเลย เข้าโคตรช้าเลยพวกเราอะไรวะ เมื่อบุกมันควรที่จะไวกว่ามันนะมันมาเติมมันโคตรช้าเลย โดนปะวะนะ
ไปมาทำบ้านได้ไหน
โอ้มีโอกาสวะ มีโอกาสโดนแล้ววะ โอ้เอ็นเกมมาแบบนี้โดนละไอ้อะเห็นเห็นแค่นี้รู้เลยโดนแล้ว <laughs> โอ้ยไอ้ไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่ยืนซ่อมแบบนี้รู้เลยแพ้แล้ว <laughs> ข่วยเอ้ย